สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง Angel Okano channel ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิว รถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงครับ หรือ MRT สายสีม่วงนะครับ จากสถานีบางกระสอไปสถานีคลองบางไผ่กันครับ โอเคครับ เสียงรถข้างล่างจะดังนิดนึงครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ นี่นะครับ ทุกคนเครื่องออกบัตรโดยสารครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีบางกระสอนะครับ และเราจะวิ่งไปคลองบางไผ่กันครับกดกดเลือกสถานีได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสายเป็นสายสีน้ำเงิน ก็กดเลือกได้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แต่เราจะไปคลองบางไผ่กันครับ กดที่ไปเลยนะครับ นี่ราคาตั๋วสามสิบแปดบาท เอาละครับแล้วเราก็ต่อแบงค์เข้าไปเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ เหมือนของ MRT สายสีน้ำเงินเลยครับ โอเคครับ แล้วเราก็แตะไปเลยครับ อืม และเราก็จะไปยังคลองบางไผ่กันนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ คลองบางไผ่นะครับ ตรงนี้ไปเตาปูนครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชานชาลากันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงชานชาลาของคลองบางไผ่แล้วนะครับ ดูครับ เดี๋ยวรถไฟกำลังจะมาอีกห้านาทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ขบวนรถกำลังมาถึงแล้วนะครับ ขบวนรถกำลังเข้าสู่ชานชาลาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว
อ่า เดี๋ยวเราถ่ายข้างหน้ากันเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ แยกนนทบุรีนะครับ
สถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง แยกนนทบุรีหนึ่ง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ขบวนรถเข้าสู่แยกนนทบุรีครับ
แยกนนทบุรี one station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง แยก
เอาละครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ไปแล้วครับ
สถานีต่อไป สถานีสะพานพระนั่งเกล้า Next station พระนั่งเกล้า Bridge.
ทุกคน
สถานีสะพานพระนั่งเกล้า สะพานพระนั่งเกล้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ พระนั่งเกล้า Bridge Station.
ตอนนี้เข้าสู่
Please mind the gap between train and platform.
สถานีสะพานพระ นั่งเกล้าครับ
Thank you.
เอาละครับ และเราและตอนนี้นะครับ หลังจากสถานีนี้เราก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ สถานีที่เราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจะอยู่ระหว่างสถานีสะพานพระนั่งเกล้ากับสถานีไทรม้านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูขบวนรถข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันครับไปแล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีไทรม้า Next station ไทรม้า
นี่นะครับ เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่สถานีคลองบางไผ่กันครับ ใครที่จะลงเซ็นทรัลเวสเกตก็ลงที่สถานีตลาดบางใหญ่ได้เลยนะครับ นี่นะครับเซ็นทรัลเวสเกตครับ โอเค ตอนนี้เราจะถึงสถานีปลายทางแล้วนะครับ ปลายทางคลองบางไผ่ครับ ไปแล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีคลองบางไผ่ Next station คลองบางไผ่
คลองบางไผ่ก็เป็นสถานีปลายทางแล้วนะครับ
สถานีปลายทางคลองบางไผ่ กรุณาลงจากรถและติดต่อเจ้าหน้าที่หากต้องการความช่วยเหลือ ขอบคุณที่ใช้บริการ คลองบางไผ่ Terminal. All passengers please alight at this station and contact our staff if you need any assistance. Thank you for choosing B M R T.
อ๋อ เห็นไหมครับว่าจะมีศูนย์ซ่อมบำรุงให้ครับ อืม นี่คือศูนย์ซ่อมบำรุงครับ
สถานีคลองบางไผ่ คลองบางไผ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ คลองบางไผ่ Station.
เราจะลงสถานีคลองบางไผ่นะ
Please mind the gap between train and platform.
ครับ
Thank you.
เอาครับ เดี๋ยวเราจะลงเลยนะครับ
สถานีคลองบางไผ่ คลอง
โอเค ตอนนี้เขาจะกลับไปตรงเตาปูนแล้วครับ ไปแล้วครับ เข้าไปตามรางเพื่อไปตรงเตาปูนกันต่อครับ โอเคครับ และเราก็จะหยอดเหรียญคืนเลยครับ เป็นไงครับ กับเดินการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงจากสถานีบางกระสอมายังสถานีคลองบางไผ่ครับ หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ